คนแห่ซูม ร้านอาหารดังที่ลิซ่าแบล็คพิงค์ไปเดทกับเฟเดริก ถึงว่าเหมือนเคยเห็นร้านที่ไหน คนแห่ซูมชัดๆ ร้านอาหารที่ลิซ่าแบล็คพิงค์ไปเดทกับเฟเดริก อาร์โนลและลงรูปในไอจีตอนแรกรู้สึกว่าคุ้นตามาก ก่อนจะรู้ประวัติที่แท้จริงถึงว่าร้านคุ้นตามากๆ หลังจากที่ลิซ่าแบล็คพิงค์ปล่อยเพลง Rockstar ออกมาให้แฟนๆ ได้หายคิดถึง และใช้เวลาอยู่ที่เมืองไทยสักพักแล้ว ลิซ่าก็ได้เดินทางไปที่ประเทศฝรั่งเศส เพื่อชมพิธีเปิดโอลิมปิก พร้อมกับไปพักผ่อนร่วมกันกับตระกูลอาร์โนลฟินสุดๆ ไปเลย ล่าสุดในรูปที่ลิซ่าเพิ่งลงในอินสตาแกรมก็มีคนแอบสังเกตว่าเสื้อที่ลิซ่าใส่นั้นเป็นชุดเดียวกันกับที่ลิซ่าใส่ไปออกเดทกับเฟเดริกอาร์โนลที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในกรุงปารีส และก่อนหน้านี้ก็เคยมีรูปหลุดออกมาเมื่อเดือนที่แล้ว อย่างไรก็ตามร้านอาหารดังกล่าวนั้นก็คือร้านอาหารอิตาเลียนที่ชื่อว่าเชลาเนลา ซึ่งเป็นร้านอาหารที่มีชื่อเสียงดังมากๆของกาเบรียลจากซีรีส์ Emily in Paris และแน่นอนว่ามีคนไปตามรอยซีรีส์นั้นกันอย่างมากมายมหาศาล อันเนื่องมาจากบรรยากาศสุดโรแมนติกของทางร้านที่เข้าไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน แบบนี้จะเรียกว่าเป็นดินเนอร์ที่โรแมนติกแบบ Emily in Paris ได้ไหมนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ